HYUNDAI STARIA สองจุดสอง SEL ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะหรูหรามากที่สุดดีไซน์ที่แบบเก๋ล้ำนำสมัยของสไตล์เกาหลีเนี่ยมันโอเคมากๆเลยนะ คันนี้ที่พิเศษนะคะ พิเศษมากๆเลยนะคะ เพราะแต่งเบาะ วี ไอ พี แบบนวดนะคะ เบาะนี่เบาะใหม่กริบแทบจะไม่มีใครได้ใช้งานเลยนะคะ โปรโมชั่นพิเศษลูกค้าต้องร้องว้าวสำหรับ HYUNDAI STARIA สองจุดสอง SEL ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เรามาดูด้านหน้ากันเลยนะคะ เป็นหลอดไฟ แอล อี ดี นะคะ หลอดไฟรวมพลังแสงอันนี้รับรองสว่างไสวทั่วถนนแน่นอน อ่า ด้านหน้านะคะ แผงกระจังด้านหน้าไม่มีริ้วรอยแตกหักใดๆนะคะ โอ้โห มาดูกันที่ยางนะคะ ยางมิชลินนะคะ มาพร้อมล้อแม็กโรงงานนะคะ อ่า มาดูภายในกันหรูหรามากที่สุดดีไซน์ที่แบบเก๋ล้ำนำสมัยของสไตล์เกาหลีเนี่ยมันโอเคมากๆเลยนะ มาดูที่เกียร์กันนะคะ เป็นเกียร์ระบบไฟฟ้านะคะ อ่ะ ง่ายๆ กดเพียงสัมผัสเราคุณคุณจะจอด คุณจะไป คุณจะเกียร์ว่างนะคะ ตรงนี้แค่กดปลายนิ้ว และที่สำคัญ อ่ะ มี paddle shift ให้ด้วยทั้งสองฝั่งนะคะ มาดูเลขไมล์กันนะคะ เลขไมล์นะคะจากศูนย์นะคะอยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพัน นะคะ อันนี้เนี่ยใช้งานน้อยมากๆเลย อ่าลูกค้ารับรองนะคะ อ่ามาดูกันที่จอย้อนกลับมานิดนึงนะคะ จอเราสามารถเลือกเอ่อเลือกตัวกล้องได้นะคะ สามารถดูได้ทุกมุมนะคะ จากด้านหน้าจอนะคะ ไม่ว่าเป็นด้านหน้าด้านหลังด้านข้างนะคะ หรือว่าจะใช้งานระบบ Android เนี่ยใช้งานได้เลย ระบบตัวใหม่นะของตัว Staria ที่พี่แหม่มชอบนะ ตัวประตูไฟฟ้าค่อนข้างเสถียรกดปุ๊บไปปั๊บเลย มาดูภายในกันบ้างนะคะ คันนี้ที่พิเศษนะคะ พิเศษมากๆเลยนะคะ เพราะแต่งเบาะ วี ไอ พี แบบนวดนะคะ เบาะนี่เบาะใหม่กริบแทบจะไม่มีใครได้ใช้งานเลยนะคะ สภาพดูดีมากๆเลยสำหรับใครที่อยากนั่งไปเจ็ดคนกำลังสบายๆนะคะ ไม่แออัดนะคะ คันนี้มาพร้อมเลยประตูด้านข้างไฟฟ้าประตูหลังไฟฟ้านะคะ แล้วที่สำคัญเขาก็แต่งนะคะพรมนะคะ แต่งพรมให้รอบคันเลยทีเดียว แล้วก็สามารถผลักเบาะด้านหลังเข้าไปนะคะ เพื่อเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างกว้างตอบโจทย์มากเลยทีเดียว แล้วก็ค่อนข้างไฮเทคนะคะ ลูกค้าจะต้องร้องว้าวสำหรับเจ้ายานอวกาศคันนี้นะคะ HYUNDAI STARIA คันนี้ปี ยี่สิบสอง เนี่ย ราคาเดิม หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท แต่สำหรับคลิปวิดีโอ YouTube อันนี้นะคะลดไปเลยมากกว่า สองแสน บาทนะคะ เหลือเพียง หนึ่งล้านห้าแสน สี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ย้ำไม่ผิดแล้วแต่ง วี ไอ พี เจ็ด ที่นั่งนะคะ สุดหรูสุด luxury สุดๆเลยสำหรับคันนี้ใครมองหาอยู่รับรองไม่ผิดหวังสำหรับเงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์ก็ง่ายได้นะคะ ผ่านแอปธนาคารนะคะ สิบ นาทีอัตโนมัติเลยนะคะสำหรับใครที่มองหารถครอบครัวสไตล์แบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น เจ็ด ที่นั่ง วี ไอ พี หรือ สิบเอ็ด ที่นั่ง โทรหาเราได้พี่แหม่ม สิบเอ็ด สิบสอง ออโต้ยินดีให้คำแนะนำปรึกษาด้านไฟแนนซ์โทรได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ